สวัสดีครับกับช่องของ Power ห้าหนึ่งเก้า สำหรับเพื่อนๆพี่น้องๆที่สอบถามเข้ามานะฮะสำหรับการ ใช้เจ้า IRig เหมือนเดิมนะฮะ IRig นะฮะ ในการ อัดเสียงหรือว่าจะไลฟ์สด ผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะฮะก็ IRig ตามปกติตอนนี้มันเป็น IRig ที่เป็นหัวแจ็คแบบนี้เนาะเพราะว่า IRig รุ่นใหม่ๆก็อาจจะมีช่องที่เป็น ไมโคร ยู เอส บี ประมาณนั้นแล้วนะน่าจะมี IRig สองหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ตัวนี้ก็ยังเป็น สายแบบนี้อยู่นะฮะทีนี้ผมจะใช้ กับ โทรศัพท์ที่เป็น iPhone นะฮะ iOS มันก็จะเป็น พอร์ต Lightning นะฮะมันก็เลยต้องมีตัวแปลงนิดหนึ่งนะตัวแปลงสำหรับเสียบ Lightning นั่นเองเพื่อจะให้ออกเป็นขั้วของ สามจุดห้า นะฮะตอนนี้เขาเรียกว่าขั้ว สามจุดห้า ที่เป็นคล้ายๆกันกับ ก็คือมันเหมือนกับเราเสียบ small talk นั่นเองฮะที่เป็นหูฟังแล้วมีไมโครโฟนในตัวประมาณนะฮะก็จะสามารถที่จะ เป็นทั้งหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนได้เพราะว่าตัว IRig มันลักษณะเป็นแบบนั้นแล้วก็ข้างในเขาจะมีวงจรที่ขยายอยู่เบื้องต้นประมาณนั้นนะฮะมันก็เลยทำให้เจ้า IRig เนี่ยมันมีเสียง ที่ ดีขึ้นกว่าที่เราจะต่อตรงเลยประมาณนั้นเองจริงๆก็ต่อตรงได้นะก็ใช้แล้วก็เสียบเข้าไปเลยฮะกับโทรศัพท์นั่นเอง ทีนี้สำหรับเพื่อนๆพี่น้องๆที่สอบถามเข้ามาที่ จะต่อกับ Audio Interface แทนที่จะใช้กับ Mixer นะฮะก็ลักษณะก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะฮะนี้เราจะใช้อะไรบ้างก็ หลักๆก็มี IRig อันนี้ถ้าเป็นใช้ iOS ก็จะมีตัวแปลงที่เป็น ตัว Lightning ที่เปลี่ยนจาก Lightning ช่องของ iPhone มาเป็น เขาเรียกว่ารูแจ็ค สามจุดห้า นั่นเองนะฮะแจ็ค สามจุดห้า ที่มันสามารถต่อกับไมโครโฟนได้ด้วยนะเพราะมันจะเพราะขั้วมันจะต้องมีเยอะกว่าปกติที่ไม่ใช่แค่หูฟังประมาณนั้นนะฮะ ก็เราก็สามารถ เปิดวิดีโอแล้วก็ถ่ายได้เลยเหมือนกันนะฮะแล้วก็สายที่เราใช้ที่จะ อัดเสียงเข้าไปเพราะมันจะแยกกันตรงนี้นะฮะก็คือ แจ็คที่เป็นโมโนที่เราจะเสียบเข้าไปที่ IRig เนี่ยมันคือ ขั้วของเสียงนั่นเองประมาณนั้นนั่นเองฮะก็คือวิดีโอเราใช้จากโทรศัพท์ถูกไหมฮะแต่เราจะใช้เสียงจากไมโครโฟนเข้าไปนะฮะไมโครโฟนก็ จากแจ็คโมโนแบบนี้แหละได้ นะฮะมันก็เหมือนเรา ใช้ไมโครโฟนภายนอกแต่ว่าพอเรามาต่อแบบนี้เราสามารถที่ทำมันเป็นเหมือนกับ ช่อง Input ปกติทั่วไปที่เราจะเสียบอะไรก็ได้นะฮะที่ไม่ใช่แค่เป็นไมโครโฟนประมาณนั้นเองนะฮะ อันนี้เราก็เปิด กล้องดูได้เลยนะเดี๋ยวมาดู อุปกรณ์ที่เป็น ตัวที่ น้องเขาจะใช้นั่นเองอ่ะมาเดี๋ยวมาดูด้านหน้า ก็เป็น Audio Interface นะฮะ อย่างนี้ผมมี Audio Interface ที่ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันหมดแหละ Audio Interface ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่คือต่ออยู่กับคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว ที่เราใช้งานด้านการอัดเสียงหรือว่าเป็น sound card ปกตินั่นเองฮะ ถ้าอยู่ด้านหน้าตรงเนี้ยเหมือนอย่างของผมเนี่ย ข้างหลังมันมีแจ็คที่จะต่อเข้ากับลำโพงมอนิเตอร์แบบนู้นนะฮะ ผมใส่ลำโพงมอนิเตอร์เข้าไปด้านหลังก็มันจะมี port เหลือเราก็สามารถเอาแจ็ค mono ไปเสียบข้างหลังก็ได้ที่เป็น line output นะฮะประมาณนั้นฮะก็คือ ตัวเนี้ยจาก IRig เนี่ย มันออกเป็น mono ใช่ไหมฮะเป็นแจ็ค mono ปกติ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่สเตอริโอ IRig เนี่ยมันเป็นช่องที่เขาเขียนรูปกีตาร์อย่างเงี้ยมันก็คือใช้แจ็ค mono สายแจ็คกีตาร์ปกติเนี่ยนะฮะเสียบเข้าไป ตรงนี้เราสามารถจะเอา อะไรที่ได้ที่เป็นสัญญาณ output ที่เป็น mono ออกมา หรือเป็นช่องสเตอริโอก็ได้ เช่นกัน แต่นี้อยู่ด้านหน้ามันเป็นแบบนี้เราก็ เสียบกับช่องหูฟังเลยก็ได้นะฮะแบบนี้ถอดถอดแจ็คหูฟังออกนะอันนี้ผมเสียบหูฟังอยู่ ใช้ช่องนี้เลย นะฮะ แต่ด้านหลังผมก็คือเป็นลำโพงมอนิเตอร์อยู่แล้วนี่ฮะก็คือมันมี output ที่เป็นออกลำโพงตัวนี้อยู่แล้ว ผมก็จะได้ยินเสียงจาก Audio Interface ตัวนี้เช่นกันนะฮะก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องเสียบ ช่อง phone ที่จะฟังเสียงด้วยหูฟังเราก็ได้ยินจากลำโพงไปแทนประมาณนั้นเอง ตัวนี้เราก็เปิด volume ประมาณนี้เลยครับ ส่วนปกติผมใช้ก็เกือบเต็มเกือบสุดประมาณนี้ฮะเราก็ยังสามารถใช้พวกเนี้ย ด้านหน้าเนี้ย มาเสียบ เล่นกีตาร์ก็ได้นะจะสองช่องแบบนี้ฮะเสียบช่องเสียบไมโครโฟนเล่นกีตาร์ก็ได้ ไปพร้อมกันก็ได้ หรือเราจะ เอ่อ ยังไงอะแล้วแต่อ่าแล้วแต่ความต้องการจะเล่นไมค์จะใช้ไมค์หรือว่าใช้ กีตาร์ก็ได้อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้เห็นภาพกันแล้วกันตัวนี้เสียบเรียบร้อยนะ ก็คือโทรศัพท์ อันนี้ผมเป็นตัวแปลงเฉยๆแล้วก็เข้า IRig IRig จากนั้นเป็นแจ็ค mono แจ็ค mono มาเข้าที่ output ของช่อง phone ของ Audio Interface นั่นเองนะฮะผมจะ เอาโทรศัพท์วางไว้อย่างนี้ เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิด อ่า เข้าวิดีโอแบบนี้นะฮะ นี่ มันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ ก็คือต่อเรียบร้อยแล้วผมเข้าไปไว้กับที่ขาตรงนู้นเนาะให้เห็นภาพ ตัวนี้ก็สามารถที่จะอัดวิดีโอได้เลยนะฮะ นี่จาก จากตัวโทรศัพท์ทำให้เห็นภาพนะ ก็คือ ตอนนี้อัดแล้ว สามารถอัดได้เลย ด้วยการที่เราจะเปิดเสียงผ่านพวก YouTube พวกอะไรที่เป็น backing track ได้เช่นกันนะฮะ แล้วก็เราจะใช้ไมโครโฟน อันนี้มีไมโครโฟนอยู่ ก็ได้นะอ่าผมก็จะเอาที่ใกล้ๆเราแล้วกัน ผมก็เสียบไมโครโฟนก็ได้นะไมโครไมโครโฟน อันนี้ นี่ฮะ เสียบเข้าไปที่ Input ตรงนี้ นี่ฮะ มันเหลืออีกช่องหนึ่งเราจะ อืมตอนนี้มันเป็นไมค์ที่เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะ มันต้องใช้ไฟบวก สี่สิบแปด โวลต์ phantom power ก็กดได้เลย เปิดได้เลยฮะ แบบนี้ เราจะฟังเสียงได้ด้วย volume ก็ได้นะครับ เปิดตรงนี้ก็ได้ เปิด เปิดให้ได้ยินผ่านลำโพงเนาะด้านหลัง เพราะว่าตรงนี้มันต่อสายออกลำโพงมอนิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราใช้ช่องหูฟังมาต่อ IRig นั่นเองนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะพูดผ่านไมค์เข้าไป อัดในโทรศัพท์แบบนี้ได้นะฮะ นี่โทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ตรงนู้นนะ มา นี่คลิปยาวไปเลย ทีเดียว ผมก็จะลองพูดให้ฟังนะฮะ คือถ้าปกติแล้วอ่ะ ถ้ามันอัดเข้าอ่ะ มันก็จะ เราพูดตรงเนี้ย มันจะไม่ได้ยินเสียงใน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 โทรศัพท์หรอก เพราะว่า เราอัดผ่านไมค์อย่างเดียว ถ้าเราไม่เปิดไมค์อ่ะ มันจะต้องไม่ได้ยินนะ มันก็จะมีเสียงที่ขาดหาย เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ให้ดีให้เห็นชัดเจนเลยว่า มันอัดจาก IRig จริงๆ ประมาณนั้นเองนะฮะ เดี๋ยวผมกดอัดเลยนะ เปิด volume นิดนึง test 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 อ่ะเดี๋ยวนะห้าสี่สามสองเดี๋ยวผมอัดเลย เดี๋ยวผมกดอัดให้ดูนะฮะ มันก็ต่อลักษณะแบบนี้เลย ตอนนี้ ตอนนี้ผมพูดอยู่อ่ะ เสียงมันจะไม่เข้าฮะ ที่ผมพูดอยู่เนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวดูหน้าตาผมจะกดอัดแล้วเราเราก็พูดอยู่ในกล้องนะ กล้องมันจะได้ยิน แต่ว่าในโทรศัพท์อาจจะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเสียง ลองกดอัดไว้ นี่ฮะ ตอนนี้คือกดอัดเรียบร้อยแล้ว คือตอนที่ผมพูดตอนเนี้ย เนี่ยผมได้ยิน เราจะได้ยินจากกล้องตัวนี้นะฮะ กล้องที่ผมถ่ายอยู่นี่ฮะ แล้วก็ตัวในโทรศัพท์เนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะ เพราะว่า อ๋อ จริงๆก็ต้องได้ยินแล้วล่ะ เพราะว่า <laughs> ต่อไมค์อยู่แล้ว เดี๋ยวปิดไมค์ให้ดู อ่ะ ปิดไมค์ดีกว่า ปิดไมค์ เบิบ อ่ะ ผมปิดไมค์เรียบร้อยแล้ว ตอนเนี้ย เสียงที่ผมพูดเนี่ย มันจะอยู่ที่นี่ในกล้องนี้นะฮะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ยิน ในโทรศัพท์ไม่ได้ยิน เดี๋ยวเรามาเปิดในโทรศัพท์ดูว่ามันไม่ได้ยินจริง แล้วมันจะอัดเสียงเฉพาะที่เราต่อเข้าไปเป็น input แค่นั้นเองนะฮะ input จากตรงนี้ แล้วเราก็สามารถเปิดเสียงใน YouTube หรือในอะไรในคอมพิวเตอร์เล่นได้หมดนะฮะ นี่ผมเปิดไมค์ก่อนนะ อ่า โอเค เปิดไมค์ เดี๋ยวผมจะเข้าไปพูดเข้าไป test one two test test one two three four one two three four เดี๋ยวเราจะเปิดดูในโทรศัพท์กันนะฮะว่าเสียงที่ได้ยินออกมาเนี่ยมันออกมาจากไมค์จริงๆ ไม่ใช่อัดจากลำโพงอ่าไม่ใช่อัดจากไมค์ของตัวโทรศัพท์นะฮะ ก็คือได้ยินจากไมค์ตัวนี้ที่เราต่อผ่าน IRig ผ่านกับตัว Audio Interface อีกทีนะฮะ เราก็จะประยุกต์ใช้อย่างอื่นก็ได้นะที่สามารถที่จะ มาเล่นก็คือพวกกีตาร์หรือว่า คีย์บอร์ดหรืออะไรอื่นก็ได้ที่มาต่อเข้า input นะทุกๆอย่างก็สามารถมาไลฟ์สดหรือว่าจะอัดวิดีโอลงไปแบบผมก็ได้ อย่างนี้อัดวิดีโอไว้แล้วก็ค่อยไปลงก็ได้ หรือว่าเราจะไลฟ์สดไปเลยก็ได้ เช่นกันนะฮะนี่ใช้ Audio Interface แบบนี้ แล้วก็เราก็สามารถเปิดวิดีโอพร้อมกันไปได้นะเดี๋ยวผมเปิดวิดีโอในคอมพิวเตอร์ให้ดูนะฮะตอนนี้ผมก็จะพูดไปด้วยได้ อ่าผมจะเข้า channel ผมแล้วกันนะ เข้าช่องผม อันนี้เดี๋ยวเพลงมันจะเล่นอัตโนมัติเอง อันนี้เราจะได้ยินเสียงเพลงผมไปด้วยนะเพลงที่อยู่ใน วิดีโอนั้น นะ จะมีเสียงเพลงอยู่ครับปิดก็มันจะไม่ได้ยิน มันก็จะเข้าไปใน Audio Interface ด้วยแล้วก็อัดไปในโทรศัพท์ด้วยกันเพราะว่าเรา ออกไลน์เดียวกันนะฮะเป็น line output นั่นเองก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ออก ช่อง phone ก็ได้นะไปออกช่องข้างหลังก็ได้ เพราะว่าที่เหลือๆเยอะแล้วแต่ Audio Interface ของแต่ละท่าน อ่าประมาณนี้แต่ผมปิดเสียง ก็มันต้องไม่มีเสียงอะไรเข้ามานะฮะเสียงเพลงก็ไม่เข้าเพราะว่ามันผ่าน Audio Interface ซะแล้วนี่เปิดก็จะดังประมาณนี้ฮะ นะ โอเคอัดได้พักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ โอเคคลิปนี้ยาวตรงที่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่หน้าจอโทรศัพท์เลยที่ผมอัดเข้าไปนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเสียงเข้าไปมันเข้าผ่านโทรศัพท์จริงๆ นะฮะ เปิดอันนี้คลิปนี้ ทีเดียวจบเลยนะฮะ ผมจะเปิดในโทรศัพท์นะตอนนี้ที่อัดเข้าไปเมื่อกี้ อย่างที่ต่ออย่างที่ต่อเข้าไป อ่าเราถ้าจะฟังเสียงเราก็ต้องถอดนี่ออกก่อนนะฮะ อ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปกดผิดกดอัดซะงั้นอ่ะ ถอดออกเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ที่อัดไปเมื่อกี้ อันนี้นะ เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน กล้องตัวนี้นะครับกล้องที่ผมถ่ายอยู่นี่ฮะ แล้วก็ตัวในโทรศัพท์เนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อ่าอันนี้อันนี้ผมพูดเข้าไปแล้ว
เพราะว่า อ๋อจริงๆก็ต้องได้ยินแล้วล่ะเพราะว่า <laughs> ต่อไมค์อยู่แล้วเดี๋ยวปิดไมค์ให้ดูอ่าปิดไมค์ดีกว่าปิดไมค์ ปิดไมค์เรียบร้อยแล้วตอนนี้ เสียงที่ผมพูดเนี่ยมันจะอยู่ที่นี่ในกล้องนี้นะฮะแต่ตัวนี้ไม่ได้ยิน
อ่ามาได้ยินอยู่นะแต่น้อยๆนิดเดียวอ่า
มันไม่ได้ยินจริงมันจะอัดเสียงเฉพาะที่เราต่อเข้าไป
นิดน้อย เพราะว่าตัวตัวไมค์คอนเดนเซอร์มันค่อนข้างจะแรงจะเร็วนะฮะกับการรับเสียง มันดังฮะแต่น้อยมากนะก็ยังติดอยู่
จะเข้าไปพูดเข้าไป
อ่านี่เปิด เรียบร้อย
one two test test one two three four one two three four เดี๋ยวเราจะเปิดดูในโทรศัพท์กันนะฮะว่าเสียงที่ได้ยินออกมาเนี่ยมันออกมาจากไมค์จริงๆ ไม่ใช่อัดจากลำโพงเอ่อไม่ได้อัดจากไมค์ของตัวโทรศัพท์นะฮะก็คือได้ยินจากไมค์ตัวนี้ที่เราต่อผ่าน IRig ผ่านกับเอ่อตัว Audio Interface อีกทีนะฮะเราก็จะประยุกต์ใช้อย่างอื่นก็ได้ฮะที่สามารถที่จะ มาเล่นก็คือพวกกีตาร์หรือว่า คีย์บอร์ดหรืออะไรอื่นก็ได้ที่มาต่อเข้า Input นะทุกๆอย่างก็สามารถมาไลฟ์สดหรือว่าจะอัดวิดีโอลงไปแบบผมก็ได้ อย่างนี้อัดวิดีโอไว้แล้วก็ค่อยไปลงก็ได้ หรือว่าเราจะไลฟ์สดไปเลยก็ได้ เช่นกันนะฮะนี่ใช้ Audio Interface แบบนี้ แล้วก็เราก็สามารถเปิดวิดีโอพร้อมกันไปได้นะเดี๋ยวผมเปิดวิดีโอในคอมพิวเตอร์ให้ดูนะฮะตอนนี้ผมก็จะพูดไปด้วยได้ อ่าผมจะเข้า channel ผมแล้วกันนะ เข้าช่องผม ตอนนี้เดี๋ยวเพลงมันจะเล่นอัตโนมัติเอง อันนี้ก็จะได้ยินเสียงเพลงผมไปด้วยนะฮะเพลงที่อยู่ใน วิดีโอนั้น นะฮะ มันจะมีเสียงเพลงอยู่ถ้าปิดก็มันจะไม่ได้ยิน มันก็จะเข้าไปใน Audio Interface ด้วย แล้วก็อัดไปในโทรศัพท์ด้วยกัน เพราะว่าเรา ออกไลน์เดียวกันนะฮะเป็น line output นั่นเอง ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ออก ช่อง phone ก็ได้นะ ไปออกช่องข้างหลังก็ได้ เพราะว่าที่เหลือๆเยอะแล้วแต่ Audio Interface ของแต่ละท่าน อ่า ประมาณนี้ผมปิดเสียง ก็มันต้องไม่มีเสียงอะไรเข้ามานะฮะเสียงเพลงก็ไม่เข้า เพราะว่ามันผ่าน Audio Audio Interface ซะแล้วนี่เปิดก็จะดังประมาณนี้ฮะ นะ โอเค อัดได้พักหนึ่งแล้ว ตอนนี้
อ่าโอเค เดี๋ยวปิด อ่า ก็เห็นภาพแล้วนะฮะเรียบร้อยก็คือที่อัดเข้าไปนี่ก็คืออยู่ในโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะฮะที่ผมอัดเข้าไปนะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องที่สอบถามเข้ามานะฮะว่า ต่อยังไงประมาณนั้นนะฮะอุปกรณ์มีอะไรบ้างก็มีแค่ IRig ถ้าบอกว่าเป็นโทรศัพท์รุ่นอื่นๆ ก็ต้องหาตัวแปลงนั่นเองฮะเพื่อจะให้ต่อกับ IRig ได้ก็แค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ใช้แจ็ค mono เพราะว่า IRig มันต้องการ Input ที่เป็น mono แค่นั้นเองนะฮะแจ็ค mono mono ก็คือขีดเดียวนะนะมีขีดเดียว ถ้าสองขีดเขาเรียกว่าสเตอริโอนะฮะน้องๆหลายท่านก็จะสงสัยว่า mono สเตอริโอคืออะไรนะ mono คือขีดเดียวนะแต่ว่ามันดังสองข้างอะแต่เป็นเสียงเดียวกันนะฮะแต่ถ้าเป็นสเตอริโอก็จะมีความแตกต่างของเสียงที่เราได้ยินเหมือนเราใส่หูฟังประมาณนั้น แต่อันนี้จะอัดได้เป็นแบบ mono เท่านั้น มันก็จะดังสองข้างเหมือนกันนั่นเองนะฮะก็ แค่นี้เองนะที่ใช้เสียบต่อเข้า Audio Interface ช่อง phone ของผมเสียบช่องช่อง phone นะ หรือว่าเสียบเข้าด้านหลังก็ได้ไม่มีปัญหา ด้านหน้าของ Input ของ Audio Interface เราจะต่ออะไรก็ได้ ต่อกีตาร์ต่อเบสต่อไมค์ต่ออื่นๆ ได้มากมายที่มันเป็น Input ต่างๆ ก็เอา Output จากตัวนั้นมาต่อเข้า Input ตัวนี้แค่นั้นเองฮะ Output Input นะต้องเข้าใจคำว่า Output Input แค่แค่นั้นเองฮะ ก็ไม่ยากเลยนะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณครับ สวัสดีครับ ที่สอบถามมาครับ ไปก่อนครับ